แต่ว่าสำหรับคนที่ เป็นสายพื้นฐานมาอาจจะยังแบบไม่ค่อยได้ดูกราฟ หรือไม่เคยดูเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องกราฟไปจนถึงเรื่อง MA แบบเร็วๆภายใน 3 นาทีนะฮะ โดยทั่วไปแล้วกราฟจะประกอบไปด้วยแกน 2 แกนก็คือแกน y กับแกน x ซึ่งไอแกน y เนี่ย มันก็จะบอกเรื่องราคา แกน x ก็จะบอกเรื่องเวลาหรือแกนนอนเนี่ยแหละฮะ พอเวลามันผ่านไปเนี่ยมันก็จะเกิดการพลอตขึ้น เช่นเวลาที่ 1 หุ้นตัวนี้มันราคา 2 มันก็จะเกิดการพลอตที่ 2 พอเวลาผ่านไป 1 ช่วงเวลา 4 ก็พลอต4ผ่านไปอีก 1 ช่วงเวลาเป็น 6 ก็พลอต6ผ่านไปอีก 1 ช่วงเวลากลับมาที่ 4 มันก็พลอต4แล้วเพื่อความง่าย กราฟในแบบที่มัน simple ที่สุดก็คือกราฟเส้น คุณก็จะเห็นกราฟเส้นในรูปแบบแบบนี้ ก็คือว่าเนี่ยแหละหุ้นมันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ตามเวลากราฟเนี่ยมันก็มีหลายประเภทที่ไว้บอกเพื่อความสะดวก อันนี้เรียกว่ากราฟเส้น ถ้ากราฟที่คนไทยนิยมใช้เยอะๆ ก็น่าจะเป็นกราฟแท่งเทียน กราฟแท่งเทียนหน้าตามันก็จะประมาณนี้ range ราคามันก็จะอยู่ภายในนี้ ภายในนี้ ภายในนี้ โอเค อันนี้ก็คือเรื่องกราฟนะครับ ต่อมาคือเรื่องของการเคลื่อนที่ของราคาหุ้นโดยทั่วไป คือหุ้นเนี่ยมันก็จะมีเคลื่อนที่ขึ้น เคลื่อนที่ลง หรือเคลื่อนที่แบบไม่มีทิศทาง แต่หุ้นเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนที่นิ่งๆ มันจะเคลื่อนที่แบบว่า มีความแปรปรวน หรือว่าแบบส่ายไปส่ายมา คือหุ้นเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนที่แบบนี้ แต่มันจะเคลื่อนที่ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นขาขึ้นนะ มันก็จะเคลื่อนที่แบบว่าขึ้น แล้วก็ย่อ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ย่อ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ย่อ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ย่อ ในขณะเดียวกันหุ้นแบบลงก็เช่นกัน มันก็จะเคลื่อนที่แบบว่าลงแล้วก็เด้ง ลงแล้วก็เด้ง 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 อันนี้คือแบบง่ายๆนะครับ แบบสุดท้ายก็จะเป็นแบบที่เขาเรียกว่า sideway แต่ว่าผมไม่อยากใช้คำว่า sideway ใช้คำว่าแบบไม่มีทิศทางดีกว่า เพราะว่า sideway ถ้าไปเจาะลึกๆอ่ะมันเป็นไปได้หลายแบบ คือนี่นะ อันนี้คือแบบหนึ่งนะ ก็คือไม่มีทิศทาง พอดูอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เคลื่อนที่ตรงๆไปในแนวขวาง แต่ความจริงอ่ะมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ซึ่งพวกเนี้ยค่อนข้างยาก แต่ผมจะแค่บอกไว้แล้วกันว่ามันมีการเคลื่อนที่อยู่ 3 แบบก็คือขึ้นลงหรือไม่ก็ไร้ทิศทางนะครับ ทีนี้มาต่อที่ moving average moving average คืออะไร moving average มันก็คือเทคนิคการปรับให้เรียบแบบหนึ่ง ถ้าพูดภาษาอังกฤษก็คือเป็น smoothing technique อย่างหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช้เฉพาะในวงการหุ้น มันใช้ในวงการธุรกิจด้วย คือมันจะทำให้แบบกราฟที่บางทีข้อมูลมันเหวี่ยงเยอะๆ ดูยากๆทำให้ดูง่ายขึ้น อย่างเช่นที่ผม บอกเมื่อกี้ว่ากราฟหุ้นเนี่ย สมมติกราฟหุ้นมันกำลังเคลื่อนที่ขึ้นอยู่ มันก็จะเคลื่อนที่อย่างนี้ อย่างนี้ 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 อย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่พอเอา moving average มาใช้เนี่ย มันก็จะเฉลี่ยราคาย้อนหลังและเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ อย่างเช่น 5 วันย้อนหลังก็จะเอาราคา 5 วันล่าสุดมา บวกกันแล้วก็หาร 5 แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ วันต่อวัน สมมุติเส้นราคามันยึกยือยึกยืออย่างงี้ พอใส่ moving average มันก็จะเป็นอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าเทรนด์มันก็จะเรียบขึ้น ยิ่งใส่เยอะ สมมติเมื่อกี้เราใส่ 5 คราวนี้ถ้าเราใส่สัก 20อ่ะ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ไปเลยก็ได้ ก็คือแบบมันจะทำให้ดูง่ายมากๆ มันก็จะเห็นเทรนด์ว่ามันเป็นตรงๆเลย อันนี้ก็คือ moving average แบบสั้นๆนะครับ ซึ่ง ตัวเลขยิ่งเยอะก็จะยิ่ง smooth ยิ่งเรียบ